นี่ภารกิจที่สองของเราจ้ะ
ที่แพ้คนใจร้าย ใจรักแท้
ลองให้พี่ทั้งสองคนเมาส์คนในวงการหนูหน่อยโดยใช้อักษรย่อ
นักร้องจอจาน
นักร้องเฮ้ยมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว
ขับรถส่งพิตตี้
เฮ้ย
กลางดึกย่านรังสิต
อักษรย่อปอปาเป็นคนที่มีของ แล้วไม่ยอมบอกใครกุมารเข้าในกองถ่าย